สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านเมื่อดาววาสนาของราศีสิงห์ย้ายเข้าสู่เรือนของดาวพฤหัสนั่นย่อมส่งผลดีกับเจ้าชะตาโดยตรงบวกกับดาวเจ้าเรือนการเงินและโชคลาภของราศีสิงห์ก็กลับมาอยู่ในตำแหน่งที่ส่งเสริมนั่นย่อมทำให้ราศีสิงห์มีสภาพคล่องทางการเงินดีขึ้นมีทั้งโชคจากทรัพย์ขนาดใหญ่ที่ดินบ้านรถเป็นเหมือนโชคหลายชั้นเกิดขึ้นในเวลาไล่เลี่ยกันตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเมื่อดาวศุกร์มาอยู่ในตำแหน่งที่เข้มแข็งจะส่งผลดีกับตำแหน่งหน้าที่การงานมีการเลื่อนขั้นและรายรับก็จะสูงขึ้นตามกันคนทำการค้าทำธุรกิจจะมีความก้าวหน้ามียอดขายถล่มทลายและโชคอีกชั้นของชาวราศีสิงห์ก็คือความเป็นปฐมเกณฑ์ของดาวศุกร์โชคลาภความรุ่งเรืองและความสุขความเจริญทั้งหลายโอกาสดีๆจะมีตามมาอีกหลายอย่างทั้งกับการเงินและการดำเนินชีวิตผู้ใหญ่ก็ให้ความช่วยเหลือกัลยาณมิตรก็ให้การสนับสนุนเป็นเหมือนเกราะป้องกันให้เจ้าชะตาทั้งทางตรงและทางอ้อมความหมายก็คือหากชีวิตของท่านมีปัญหาติดขัดจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยแต่ถ้าหากชีวิตกำลังไปได้สวยดำเนินไปได้ดีอยู่แล้วความก้าวหน้าก็จะบังเกิดขึ้นถึงสองเท่า มาถึงช่วงครึ่งหลังของเดือนเมื่อดาววาสนาของราศีสิงห์ย้ายมาอยู่ในภพปุตตะหนทางใหม่โอกาสใหม่ๆจะเปิดทางให้การเสี่ยงโชคก็มีโอกาสทำความสำเร็จจากเลขที่บ้านและเลขทะเบียนรถของท่านการเริ่มต้นโครงการใหม่จะไม่ติดขัดทั้งบุตรบริวารก็เป็นใจให้ความสะดวกเป็นช่วงท้ายปลายปีที่ท่านจะมีทั้งความสุขจากครอบครัวและโชคขนาดใหญ่จากทรัพย์ใหญ่ในเวลาเดียวกันชีวิตในช่วงนี้ท่านอาจจะมีการเดินทางมากขึ้นต้องเข้าสังคมพบปะผู้คนมากหน้าหลายตาแต่จะเป็นความก้าวหน้าทางการงานอย่างหนึ่งที่มีมาพร้อมรายได้ที่สูงขึ้นการลงทุนการทำธุรกิจจะได้ผลตอบรับคืนมาเป็นกำไรหลายเท่าเป็นโชคทางการเงินแบบราชาแห่งโชคที่จะนำเอาเงินทองเข้ามาเป็นกอบเป็นกำก็ต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีสิงห์ทุกท่านที่ประสบความสำเร็จในช่วงเวลาของราชาแห่งโชคนี้นะครับและสุดท้ายก็คือสิ่งใดที่ท่านควรใส่ใจคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้ความรักหวานแหววชวนกันไปเที่ยวตากอากาศให้เป็นของขวัญวันปีใหม่ชีวิตจะสดใสซาบซ่าแต่ถ้าหากท่านยังเป็นโสดหากอยากจะพบกับคนถูกใจก็ต้องออกสังคมบ้างนะครับส่วนความเจ็บป่วยของคนราศีสิงห์นั้นไม่มีปัญหาระวังแต่การเดินทางการใช้รถใช้ถนนให้อยู่ในความไม่ประมาทเสมอด้วยนะครับด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคนและขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม